ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC Lifestyle by Bai Buriram ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ พี่ใบก็จะมาอัปเดตเรื่องราวดีๆ ให้ฟังอีกแล้วนะคะ กับคำถามที่มีมากมายนะคะเพื่อนถามมาได้ซุมื้อพี่น้องนะคะเพื่อนเนาะ เราก็พยายามจะตอบ ให้เหมือนเดิมนะเพื่อนๆกับในเรื่องราวการทำงานในต่างประเทศนะคะเพื่อนเนาะ เราอยากจะทำงาน ฟาร์มนะคะ หรือว่าอยากจะทำงานนวดนะคะเพื่อนเนาะถ้าคุณอยากจะทำงานนวดนะคะ คุณสามารถเดินเรื่องวีซ่าเรียนหนังสือนะคะ Student Visa นะคะเพื่อนสามารถเดินเรื่องวีซ่า Student Visa ได้เลยนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่า วีซ่านักเรียนนะคะเขาเปิด รับอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะแต่ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะเพื่อนเนาะและการที่จะทำวีนักเรียนนะคะเพื่อนคุณ ถ้าคุณไม่มีที่สถานที่เรียนนะเพื่อนๆคุณจะต้องหาเอเจนซี่ที่เขาสามารถ มี contact ของ โรงเรียนนะคะ เพราะว่าถ้าใครอยากจะมาทำงานเร็วๆนะคะเพื่อนโดยไม่รอวีซ่าทำงานฟาร์มนะคะเพื่อน ซึ่งวีซ่าทำงานฟาร์มนะคะ เรากำลังรอคิวจ่อคิวเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนเนาะ สิ้นเดือนนี้นะคะเพื่อนเนาะรอฟังนะคะ รอฟังข่าวดีนะคะ ประมาณ ปลายเดือนนี้นะคะมกรานะคะเพื่อนเนาะ และก็ ในข้อมูลต่างๆนะคะเพื่อนรอวีซ่า confirm ทุกอย่างนะคะเพื่อนรอวีซ่า confirm และก็ เดินเรื่องนะคะเพื่อนเนาะ เดินเรื่องที่จะมานะคะ ถ้าใครอยากจะมาเร็วๆนะคะเพื่อนวีซ่านักเรียนนะคะเพื่อนซึ่งวีซ่านักเรียนสามารถทำงานได้หลายหลายงานนะคะเพื่อนคุณจะ ทำงานนวดนะคะที่คุณอยากจะทำงานนวด หรือว่างานร้านอาหารนะคะ หรือว่าคุณจะสามารถมาเปิด business นะคะเพื่อนในวีซ่านักเรียนนั้นเพื่อนคุณสามารถเปิดธุรกิจของคุณได้ในวีซ่านักเรียนนะคะ ถ้าคุณมีเงินเพียงพอนะ แต่คุณก็สามารถต้องแต่คุณมาในวีนักเรียนนะเพื่อนๆคุณก็ยังต้องไปเรียนหนังสือนะ แต่คุณก็สามารถเปิดธุรกิจหรือว่า ร้านนวดอะไรที่คุณอยากจะทำหรือว่าร้านอาหารนะคะ ที่คุณอยากจะทำนะคะเพื่อนเนาะ ก็เป็นข้อมูลนะคะที่พี่ใบอยากจะเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับรู้นะคะเพื่อนว่า ถ้าคุณอยากจะมาทำงานเร็วจริงๆนั้นเพื่อนก็มาวีซ่านักเรียนนะ ซึ่งมี choice ให้เลือกหลายอย่างนะคะ คุณจะไปทำงานฟาร์ม หรือทำงานนวด หรือทำงานร้านอาหาร หรือเปิดธุรกิจของตัวคุณเองนะคะ เพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพื่อนก็อยากจะมาตอบคำถามกับคำถาม เพื่อนๆที่ถามเข้ามานะในเพจ Bai Buriram นั้นเพื่อนเนาะว่าเมื่อไหร่จะออกนะคะ อยากจะไปทำงานและก็ถามว่าถ้ามาทำงานฟาร์มจะไปถ้ามาวีซ่าฟาร์มจะไปทำงานนวดได้ไหม ก็เลยมาตอบคำถามที่ตรงนี้นั้นเพื่อนถ้าคุณมาทำงานฟาร์มวีซ่าฟาร์มนะคะเพื่อนคุณมาทำงานฟาร์มอย่างเดียวนะคะเพื่อนคุณไม่มีสิทธิ์ไปทำงานอย่างอื่นนะ ถ้าคุณอยากจะทำงานอย่างอื่น คุณควรจะมาวีซ่าตัวอื่นนะคะ ขอบคุณ FC ทุกทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาตอบให้แล้วนะคะ เคลียร์นะคะเพื่อนเนาะและก็เตรียมเงินเตรียมเตรียมเงินเตรียมเอกสารไว้ได้เลยนะคะเพื่อนเราให้วีซ่าออกตัวเราก็เดินสามารถดำเนินการได้นะคะเพื่อนเนาะแต่ถ้าไม่อยากมาทำงานฟาร์มก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนเนาะหรือว่าถ้าคุณไม่สู้ราคาในการมาวีซ่านักเรียนหรือวีซ่าอื่นที่คุณคิดว่าคุณไม่สามารถมาได้คุณก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่ตอบคำถามให้ฟังเพื่อให้มีความรู้นะคะ แค่นี้ก็ยินดีนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ